ครับผมวันนี้เราก็จะพานี่ไงครับเห็นไหมนี่ครับวางๆอยู่เนี่ย ไม่ใช่ท่อนไม้นะครับเนี่ย นะครับผม ผักต่างๆนะครับผม หอมเหมือนเดิมครับเครื่องปรุงต่างๆข้าวคั่วหัวหอมนะครับนะครับวันนี้เราจะพากันมาทำนี่เลยครับ พลานะครับจะทำพลาน้ำตก ลูกชิ้นเส้นนี่นะครับเดี๋ยวจะทำนะครับวันนี้ จะพาทำนะครับ3เส้นนี่ไม่ใช่น้อยๆนะครับได้เยอะนะครับเนี่ย นี่นะครับผมก็ ใส่เข้าไปเลยนะครับเนี่ยเครื่องทุ่นแรงของผมครับ หม้ออบไอร้อนนะครับหม้ออบ นี่ครับ ถ้าบางคนไม่มีหม้อนี่ก็กระทะก็ได้นะครับกระทะเทฟลอน หลนแบบผมเมื่อวานเนี่ยหลนก็ใส่น้ำมันสักหน่อยหนึ่งนะครับไม่ต้องให้มันเยอะนะครับแต่ผมจะใช้หม้ออบไอร้อนหรือบางคนจะไปย่างไฟก็ได้นะครับผมแล้วแต่นะครับนะ ออกมาก็จะเป็นย่างน้ำตกผมก็จะหลนหม้อไอร้อนนะครับผมเนาะ แต่ถ้าอบหม้อไอร้อนอย่างนี้นะครับผมจะตั้ง ความร้อนไว้ที่200นะครับ200แล้วก็ นาทีผมก็จะตั้งไว้ที่10เอาแค่10ก่อนนะครับแล้วกลับด้านนะครับผมกลับด้าน ได้ทีแล้วนะครับกลับด้านนะครับต้องกลับด้านอีกนะครับผม กลับด้านสีสวยไหมครับเริ่มสวยแล้วนะครับเราเอาแค่10นาทีพอนะครับ กลับด้านอีกหน่อยหนึ่งก็จะเป็น โอ้ยร้อนร้อนร้อน กลับด้านก็จะเป็น20นาทีนะครับผมเริ่มสวยไหมครับ ครับร้อนร้อน กลับด้านก่อนเด้อ สวยมากเลยนะครับผมสวยมากเลยแล้วก็จะพักไปแป๊บหนึ่งให้เขาเย็นสักหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็จะเอามาฝานเป็นแว่นเป็นแว่นนะครับให้เขาเย็นก่อนแป๊บหนึ่งนะครับผมโอ้สวยมากดูดิ โอ้โหสวยสวยมากเลยนะครับผม ครับตอนนี้เราก็ได้เวลานะครับได้เวลามันก็เริ่มเย็นนะครับแล้วก็จะมาซอยนะครับ ซอยเป็นแว่นเป็นแว่นนะครับแล้วแต่คนชอบนะครับผม ก็จะซอยพอคำเล็กๆนะครับยังร้อนอยู่เลยนะครับผม ซอยนะครับเป็นแว่นเป็นแว่นไปเลยนะครับผม ซอยไปเรื่อยๆนะครับผม นี่นะครับผมที่เราซอยเมื่อกี้นะครับหั่นเมื่อกี้นะครับก็ นี่นะครับผมก็จะเอาชิ้นประมาณนี้นะครับผมกำลังแบบบางคนก็ชอบแบบละเอียดก็เอาเล็กกว่านี้ก็ได้นะครับ เห็นไหมชิ้นที่ผมทำก็ประมาณกำลังดีครับผม นะครับนี่นะ ครับผมเราก็จะมาปรุงกันแล้วนะครับดูดิ นะครับนี่ก็เย็นนะครับเย็นได้ที่นะครับพอ ถ้ามันไม่เย็นนี่ถ้าเราใส่ข้าวคั่วไปนะครับมันก็จะเป็น อันเหนียวเกินไปนะครับดังนั้นเราปล่อยให้มันเย็นก่อนนะครับผมนี่โอ้ยได้เยอะนะครับเนี่ย3ชิ้นนะครับผมเนี่ย นี่ครับที่เตรียมไว้นะครับหอม นะครับหอมต่างๆนะครับพริกลูกโดดนะครับผมที่ผมเตรียมไว้นะครับ พริกลูกโดดนะครับจะกินเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมแล้วก็ มะนาวหอมนะครับนะผมใส่เข้าไปเลยนะครับผมนะ อันแรกแล้วก็ผมก็ใส่ตามสูตรด้วยครับ พริกป่นผมก็ประมาณ2ช้อนนะครับ2ช้อนเด้อแล้วแต่ใครชอบเด้อนะครับผม นะครับปรุงรสก็แล้วแต่ใครชอบอีกนะครับปรุงรส ก็แล้วแต่ใครชอบนะครับผม ข้าวคั่วแล้วพี่น้องเนอะข้าวคั่วก็แล้วแต่ใครมักนะครับ ผู้ใดมักนะครับข้าวคั่ว นะครับผม นะครับ ผมก็จะใส่น้ำนี่ครับนี่ น้ำอร่อยอร่อยหน่อยนึงนะครับเพราะว่านี่มาจากอุดรเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม ใส่สักหน่อยนึงก็แล้วกันนะ หอมหอมนะครับเนาะ ไม่ใส่ก็ได้นะครับถ้าใครไม่กินไม่ใส่ก็ได้นะครับผมเนี่ยแค่นี้นะครับเครื่องปรุงรสผมนี้ก็มะนาวนะครับผมจะบีบมะนาวใส่นะครับเด้อ ครับมะนาว ไปเลยมะนาวนะครับไม่อย่าเอาเปลือกใส่นะครับผม ล้างหมดแล้วนะครับไม่พัชเจอร์ไลท์หมดแล้วนะมือผม นะครับเนี่ยบีบลงไปเลยครับมะนาว ไปอย่างนี้นะครับแบบบ้านๆเราเนี่ยหอมนะครับมะนาว ก็นี่เลยนะครับผม พริกลูกโดดใส่ไปก่อนเลยพริกลูกโดดนะฮะ โชว์ลงโชว์ลง <laughs> นะครับหอม หอมลงไป เก็บกระเทียมลงไปนะครับกระเทียม หอมเลยนะครับทำไมไม่ใส่ตั้งแต่ทีแรกให้หมดเลยก็ไม่รู้นะครับผม คนนะครับคนไปเลย นะครับ ผมจะเรียกพลานะครับ พลาหมูพลาเนื้อนะครับแถวบ้านผมก็จะทำพลาก็จะทำแบบนี้นะครับ เอาไปย่างก่อนนะครับโอ้ยหอม หอมห่วยๆเลยพี่น้องเอ้ยมึงดูหอมครับ คือหอมอยู่นะครับเนาะมึงดู นะครับหอมมากครับผมดูไหม หอมมากนะครับผม เด้อวันนี้เด้อได้แล้วเด้อวันนี้ได้แล้วนะครับผมดูเลยโอ้ไม่ใช่น้อยนะครับ เยอะมากนะครับเนี่ย นะครับ เยอะเยอะเยอะ3เส้นนะครับ3เส้นนะครับเยอะมากครับ นี่ดูครับ เป็นไงล่ะครับนี่เห็นไหม โอ้โหสวยมากเลยเห็นไหม ครับผมนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ พลานะครับผาลูกชิ้นปลาเส้นนะครับของดีนะครับผมซื้อของดีมาทำนะครับเนื้อล้วนๆนะครับผม นะครับผมผักนี่ครับก็ผักก็ไม่ ไปไหนแล้วครับผักกินกับลาบก็ประเภทนี้นะครับผักกินกับลาบนะครับเนาะ ข้าวสวยร้อนๆเหมือนเดิมครับวันนี้เรานะครับผม พลานะครับ ดูครับดูโอ้โหหน้าตาเขาครับ ผาลูกชิ้นปลานะครับ ลูกชิ้นปลาเส้นนะครับ เส้นยาวๆนะครับเนาะ อบไฟนะครับ ผมใช้อบไฟนะ แต่ถ้าย่างไฟจะดีนะครับ มีย่างมันก็ดีนะครับ ย่างเตานะครับผม นะครับ เอ้ย มึงดู